สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ บี ดับเบิลยู ซี Sport Day สองพันสิบสอง ต่อไปก็ไปรับชมรายการของพวกเราได้เลยครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบสองนาที บรรยากาศของสนามตอนนี้เริ่มมีคนมามากขึ้น หลังจากที่จัดสแตนเชียร์กันอย่างเหน็ดเหนื่อยเมื่อคืนนะครับ พี่ๆเขา งานนี้คนเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ประมาณ เจ็ดโมงสามสิบนาทีคนน่าจะเต็มสนามครับ เดี๋ยวเราจะตัดเวลาตอน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศของการรอการเปิดพิธีนะครับ ซึ่งเราจะมาดูเอ่อรถของแต่ละขบวนสีกันนะครับ
ไอประธานสี น้องมหนึ่งครับไปอยู่หน้ารถสีเลย ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะงงแยกน้องมหนึ่งกับมสองไม่ออก ไปยืนอยู่ด้านหน้ารถสีนะบอกว่าอาจจะลงหน่อย แต่ไม่หนัก
อ๋อแล้วก็นี่คือขบวนของสีเหลืองนะครับลืมบอกไป
น้องมสองรอแป๊บนึงฮะ พี่เข้ามา ช่วยกันแต่งตัวอยู่
ครับ ถ่ายหน่อยนะครับ สีเขียวใช่ไหมครับ
ครับสีเขียวนะครับ นี่คือสีเขียวนะฮะ
โอ้นี่คือระบบการไฟฟ้าใช่ไหมครับทะเลแดกเลยครับทะเล
เออ ทะเลเยอะมากเลยนะครับ โอ้ โอ้ผีเสื้อยักษ์ครับโหสุดยอดมาก
รอดแต่วิ่งได้หรือเปล่า
เออ
นี่สีอะไรครับเนี่ย
น่าน่าจะเป็นเอ่อสีชมพูครับอันนี้
ชมพูครับ น่าจะเป็นเอ่อจะจะเจ้าหญิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ พูดดังๆเลยเดี๋ยวมันมันอาจจะไม่เข้ากล้อง
ใช่เหรอ นี่แหละครับสีอะไรครับ
อ๋อสีแดงแน่นอนนะฮะโอ้แต่ดูละลายตามเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่ใช่วันคริสต์มาสนะครับเนี่ย
ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที จะเห็นได้ว่าผู้คนเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ขณะนี้ก็ใกล้เวลาได้จัดแถวมากแล้ว อีกไม่นานเราคงจะเห็นได้เห็นขบวนกีฬาสีกัน ก็รอดูได้ครับ ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวผมจะตัดไปเองนะครับ
และขณะนี้นะแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยได้เปิดฉากขึ้นแล้วนะครับนำด้วยวงโยธวาทิตบุญวาทวิทยาลัย นำด้วยเพลงมาร์ชบุญวาทของเรา ซึ่งโยธวาทิตนี้ก็จะนำธงชาติและธงกีฬาเพื่อจะ ขึ้นประดับสู่ เรื่องของการแข่งขันกีฬาอีกครั้งหนึ่ง ครับสำหรับวงโยธวาทิตของบุญวาทวิทยาลัยก็เดินขบวน ผู้เชิญธงชาติ และธงกีฬาบุญวาทวิทยาลัยเข้าสู่สนาม
เงิน ไอ้เหี้ยกูเหี้ย
ใส่วิก
และอีกสิ่งนะครับธง ลงแล้วก็ธงกีฬาก็จะได้ประดับลงเสาธงด้านเหนือของสนาม
และเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ บี ดับเบิลยู ซี Sport Day สองพันสิบสอง เราจะไปชมช่วงสุดท้ายของรายการเรา เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
นี่นะครับคือสแตนเชียร์สีส้มนะครับทางนี้นะครับ เอ่อคนน้อยนิดหน่อยครับ
ถัดมาคือสีขาวครับเอ่อนิยายแบบใหม่
ครับ ต่อไปครับ อ้าวคนบังครับ คนบังมิดเลยครับ ครับสีเหลืองนะครับ จะมาแนวอลาดินนิดหน่อยนะครับใช่ไหมครับ ครับ ไปสีต่อไปครับ คนค่อนข้างจะน้อยครับ
สีเขียว แบบธรรมชาติครับ สีเขียว สดใส
เหมือนเหมือนวังนะครับ เออส่วนสีฟ้านี่มาแนวทะเลทะเลหน่อยนะครับ ก็ คนก็เยอะนะครับ
สีสีถัดมาคือสีม่วง
ออกแนวนวนิยายนิดหน่อยนวแนวนิยายครับ เจ้าหญิงโดย
ถัดมาคือสีชมพูเหมือนเมืองครับเมืองสีชมพู
ครับ
สวยงามครับ ถัดมาครับ
คือสีแดงนะครับมากำลังเต้นอยู่ครับมานิดหน่อย แล้ว
ครับ
ครับนี่ก็คือภาพรวมของสีทั้งหมดนะครับนี่ครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันชักเย่อรอบชิงชนะเลิศระหว่างสีแดงและสีม่วงหาก สีใดชนะสีนั้นจะเป็น ที่หนึ่งส่วนสีใดแพ้จะเป็นที่สองส่วน ที่แพ้ต่อมาหรือว่าที่สามและที่สี่เราไม่นับครับ เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ สีม่วงเป็นฝ่ายชนะ ดังนั้นสีม่วงได้ที่หนึ่งนะครับ สีแดงได้ที่สองยาลาย เจ้าก็เป็นใหญ่ได้เกิดเหตุ ปาจิลาปุจุมันสังฆารน อาราธนาของคนในเชลา อาจารย์เชื่อ เอาละครับ เอกราชติดตาทรงคุณ ว่าตาเจริญเนินหา ยา โรจีลา มันตายกาลจี น้ำใจ เป็นสีโย โยโยโย
จบไปแล้วนะครับสำหรับกีฬาสีโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะนำเสนอเพียงในส่วนที่เราได้ถ่ายมานะครับ ขอจบการนำเสนอ รายการ บี ดับเบิลยู ซี Sport Day สองพันสิบสอง เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ